วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา โดยมีนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นางสาวสมจิตสุกมลวัฒนา อธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้า พลโทสันติสกุลตนาค แม่ทัพภาคที่สี่พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า นายชูวิทย์พันธุเนน ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ พร้อมข้าราชการและประชาชนจังหวัดสงขลา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ เพื่อไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ณ ที่นั้น นายสนั่นที่เมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเสร็จแล้วเข้าห้องโถงมัสยิดกลาง พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายฮับกีกาดามุง ผู้ชนะเลิศการทดสอบ การอัญเชิญ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และนายสมานก็พิทักษ์ แปลความหมายเป็นภาษาไทย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการทดสอบ การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากนั้นกราบบังคมทูลเบิกผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ และรางวัลชมเชย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัลและกราบบังคมทูลเบิกคณะกรรมการตัดสิน และผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่ที่ระลึก เสร็จแล้วจุฬาราชมนตรี ขอดูอา ขอพรจากพระเจ้า ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์จากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิดกับผู้นำศาสนาอิสลาม